ว้าววันนี้นะพามาฟังเสียง R6 กับ MT ศูนย์เก้า ว่าแตกต่างกันแค่ไหนนะมาฟัง Yamaha R6 นะครับ โอ้โห Yamaha R6 แม่งเสียงโคตรโหดนะฮะมาฟังสามสูบนะฮะ MT ศูนย์เก้า นะครับ ไม่ธรรมดากันเลยนะฮะเรื่องราคาต่อเลยครับสองคันนี้เราเพิ่งเข้ามาใหม่นะสีน้ำเงินเหมือนกันค่ายเหมือนกัน Yamaha หรือว่าค่ายซ่อมเสียงนะฮะโคตรสวยอะ R6 ก่อนเลยนะฮะไอ้ว่าโคตรโคตรแต่งเต็มอะเออสปอร์ตที่แท้จริงนะครับโคตรสวยท่อ เอ็น วัน ไทเทเนียมแท้กันลมให้เรียบร้อยการแฮนด์มาเรียบร้อยกันสะบัด วาย เอส มาให้เรียบร้อยโอ้โหพร้อมซิ่งนะฮะตัวนี้นะชิวหน้าแต่งมาให้เรียบร้อยโคตรล่ออ่านเรื่องราคาต่อเลยนะครับเอาอย่างว่าตัวนี้ราคาไม่ได้แพงเลยปี สองพันสิบเก้า ราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะและผ่อนเพียง แปดพันสี่ร้อย เท่านั้น หกสิบวัน ห้า ปีนะฮะต่อไป MT ศูนย์เก้า เอาง่ายว่าเป็นรถที่ว่าโคตร torque torque โคตรหนักนะ MT ศูนย์เก้า ตัวนี้ราคาเพียง สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะเริ่มต้นฟรีดาวน์เหมือนกันผ่อนที่ หกพัน พอดี หกสิบวัน ห้า ปีไอ้ว่าและแถมไม่พอนะค่าจัดไฟแนนซ์คุณไม่ต้องจ่ายสองคนนี้ถ้าคุณออกนะค่าโอนไม่ต้องจ่ายภาษีพรบไม่ต้องจ่ายเราจ่ายให้ฟรีและค่าจัดส่งรถทั่วประเทศไม่ต้องจ่ายนะและแถมไม่พอเรามีให้ทุกทุกรุ่นให้คุณเลือกนะไม่ว่าจะเป็นสปอร์ต naked touring ตั้งแต่รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่ X Max Forza เริ่มต้นฟรีดาวน์ทุกคันนะวันนี้ใครอยากได้บิ๊กไบค์มือสองนึกถึงร้าน B.O.Y และนึกถึงพี่เด่นนะออกกับพี่เด่นเน้นโทรนะเจอกันใหม่นะครับ